สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ เอคนหลังเขา วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ถล่มป่าบัวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า จาก EP ที่แล้วนี่ก็ผมก็ไป ดูไม้คลองมาครับท่านผู้ชม คลองเดิมที่ผมเคยไปทำไว้ทำห้างไว้แล้วก็ เคยได้ปลาสลิดปลานิลปลาช่อนนะ ตอนนี้มันเงียบไปครับท่านผู้ชม มันเงียบเกิน ผมเลยกลับมาหมายป่าบัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าจะมีผลงานให้พี่ๆนะท่านผู้ชมได้ดูกันหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนต้นไม้เป็นที่เรียบร้อย ก็ กำลังปีนต้นไม้ขึ้นมาครับ พอดีเห็นรอยอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ปลานิลครับ ขึ้นมาปุ๊บมันเห็นผมครับมันตกใจมันไปเลย เดี๋ยวผมรอนั่งเฝ้า สักพักครับเพื่อมันเข้ามา โอเคครับท่านผู้ชมรอชมผลงานกันเลยครับ โดนครับท่านผู้ชมโดน โอ้ยพัน โอ้ย โดนครับท่านผู้ชมโดน โดนท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นให้ดูครับท่านผู้ชม นั่งเฝ้าตั้งนานเลยครับขึ้นมาบนต้นไม้ ท่านผู้ชม มาแล้ว แต้มแรกโอ้โห แดงไปครับใหญ่อยู่ครับ ประมาณเกือบครึ่งโลครับท่านผู้ชม ใหญ่อยู่ดูผมกำ เขาล่างครับท่านผู้ชมนี่ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บปลาเลย รอชมกันต่อครับ อยู่ลึกท่านผู้ชมอยู่ลึกมาก อยู่ลึกท่านผู้ชมอยู่ลึกมาก ไม่โดน ไม่โดนนะท่านผู้ชมโอ้โหมันอยู่ลึกมากเลย ลองยิงดู วันนี้นะท่านผู้ชม มองแทบไม่เห็นตัวท่านผู้ชม มันอยู่ลึกมากเลย อยู่ติดดินแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้ที่ผมนั่งอยู่ครับ ไม่รู้ผมจะยิงยังไง มันเห็นสันหลัง มันอยู่เงาต้นไม้พอดีครับท่านผู้ชม ไม่รู้ผมจะเล็งยังไงให้มันโดน ลองดูนะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับเผื่อฟุก โดนไหมเอ่ย ไม่โดนโอ้โห นี่แหละที่ผมไม่อยากจะยิง ดิงดิง ยิงไม่เป็นนะท่านผู้ชมดิงดิง โอ้โหเสียดายครับท่านผู้ชม นานๆจะมาให้ยิงที โอ้ สงสัยจะได้เปลี่ยนหมายใหม่แล้วครับท่านผู้ชม หมายนี้ถ้าจะไม่เข้าท่าแล้วครับ นานๆมาที เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปหมายปลาสลิดเลยถ้าเกิดว่าผม นั่งเฝ้าอีกสักแป๊บแล้วมันไม่มาผมจะเปลี่ยนหมายเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บสายก่อนเลย ท่านผู้ชม ได้มาตัวเดียวครับ เต็มเตา นี่ครับปลาสลิดกับปลานิลของ คลิปที่แล้ว เดี๋ยวมาปิ้งเผาพร้อมกันเลย สรุปแล้วไม่ได้ไปต่อครับท่านผู้ชม ต้องกลับบ้านครับมีธุระทางบ้าน ได้มาตัวเดียวครับท่านผู้ชมหมายแตกครับ นี่ครับกำลังเผาอยู่ครับท่านผู้ชม กำลังเผาอยู่ครับ นะฮะท่านไหนท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ